ครับวันนี้ก็มาอัปเดตต้นพันธุ์ลิ้นจี่นพหนึ่งนครพนมนะครับ อันนี้ก็คัดกิ่งสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนเรียบร้อยแล้วก็ลงถุงดำนะครับ ก็พร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนครพนมนี้ก็ออกลูกก่อนเพื่อนนะครับ ได้ราคาดีลูกใหญ่หวานอมเปรี้ยวนะครับ ถ้าใครสนใจชอบทานลิ้นจี่นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ รสอร่อยนะครับลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ กิ่งตอนลงถุงดำนี้ผมส่งกิ่งละ ราคากิ่งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ไม่ไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็จะส่งให้ได้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลิ้นจี่นพหนึ่งนะครับ ของนครพนมนะครับครับ ลูกใหญ่นะครับ โตเร็ว กิ่งตอนนี้ประมาณ สองถึงสาม ปีก็ให้ผลผลิตนะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ก็คัดต้นสวยๆให้ลูกค้านะครับ ครับก็ไม่เยอะนะครับ ปีนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ